ถ้าต้องทำจุดจุดจุดด้วยกัน จะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจกัน
พี่ไปเดินป่าบ่อยปะ
ไม่บ่อย
เออเนี่ยผมว่าไม่น่าไม่น่า <laughs> แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าพี่เขาก็โตกว่าผมก็น่าจะแบบเอาตัวรอดเก่งกว่าผมผมว่าต้องไว้วางใจต้องไว้วางใจพี่บอย
ดีมากเบน
ให้ให้ช่วยดูแล
พี่ยังไม่ไว้วางใจตัวเองเลย
เอาสิ <laughs> ครับผมก็ผมมาเลือกไว้วางใจ
โอเค
อ่า
ก็ถ้าเกิดมันเหลือ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วเนาะไปติดเกาะแล้วสัญญาณก็ไม่รู้มีหรือเปล่าไว้วางใจครับเพราะว่าอย่างน้อยติดเกาะกับเบนก็คือมีเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้ว
ถือว่าไว้วางใจกันทั้งคู่นะ
ถูกต้องครับผมเอาซีรีส์ครับผมพวกเราสองคนนะฮะจากซีรีส์เรื่อง
คมเดือน MANDATE นะครับ
ครับผมฝากติดตามชมนะฮะทาง Monomax ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
คมเดือนเกมการเมืองเรื่องของหัวใจ สตรีมได้แล้ววันนี้ที่แอป Monomax เท่านั้น